สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้นะคะหน่อย Germany Variety ก็จะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศหน้าร้อนในประเทศเยอรมนีในหมู่บ้านของหน่อยที่ที่หน่อยพำนักอาศัยอยู่นะคะที่เพื่อนๆเห็นนี้เป็นรูปดอกไม้นะคะดอกกุหลาบกำลังบานหน่อยตั้งใจถ่ายเป็นแนวตั้งนะคะเพื่อนๆเพราะตั้งใจว่าจะทำเป็นคลิปสั้นเสร็จแล้วก็เอาคลิปสั้นเหล่านั้นมารวบรวมไว้ในคลิปเดียวนะคะ ก็เลยกลายเป็นคลิปยาวที่เป็นแบบแนวตั้งค่ะเพื่อนๆก็จะเป็นดอกกุหลาบสีชมพูนะคะและดอกไม้นี้เป็นดอกการาเนียนนะคะเพื่อนๆจะชอบบานในช่วงฤดูร้อนแล้วก็เป็นดอกไม้ที่อยู่ในระเบียงของหน่อยเองค่ะหน่อยปลูกดอกไม้งามๆในระเบียงนะคะปลูกผักปลูกกะเพราโหระพาสาระแหน่กับเขาไม่ขึ้นนะคะแต่ปลูกดอกไม้นี่ขึ้นอยู่นะคะเพื่อนๆบานสวยงามมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ Lichtfest นะคะเพื่อนๆ Licht แปลว่าไฟ Fest Fest ก็แปลว่างานนะคะงานเทศกาลเกี่ยวกับไฟต่างๆก็จะมี music นะคะ live music ดนตรีสดแต่หน่อยไม่เอาเสียงเข้านะคะเพื่อนๆเพราะว่ากลัวโดนลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นแสงสีเสียงในวันนี้นะคะหน่อยก็ตั้งใจให้ลูกสาวนั้นถ่ายคลิปสั้นนะคะและนี่ก็ปันเอ่อจะก็เป็นการโชว์เล่นไฟนะคะเพื่อนๆพ่นไฟไปนะคะที่เขาอมแล้วพ่นนั้นน่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะคะเพื่อนๆไม่น่าจะใช่น้ำมันนะแล้วเพื่อนๆก็จะดูการแสดงโชว์ไฟค่ะมีทั้งดนตรีมีทั้งการแสดงโชว์ไฟการโชว์ไฟก็เกือบจะห้าทุ่มนะคะเพื่อนๆเราก็อยู่กันจนดึกเลยนะคะแล้วเพื่อนๆก็จะได้เห็นเขาจะเริ่มจุดไฟนะคะพยัญชนะที่เพื่อนๆเห็นนั้นอ่านว่า Lichterfest ค่ะคือเทศกาลไฟนั่นเองค่ะ และเพื่อนๆก็จะเห็นการแสดงโชว์ไฟนะคะและก็เห็นพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาแสดงโชว์กำลังจุดไฟไปตามพยัญชนะนั่นเองนะคะอย่างที่หน่อยบอกนะคะอ่านว่า Lichterfest ค่ะเป็นเทศกาลไฟนั่นเองค่ะและเขาก็จะค่อยจุดไฟไปเรื่อยๆนะคะเทศกาลนี้นะคะเกี่ยวกับไฟก็จะมีหน่วยดับเพลิงนะคะรถดับเพลิงแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยทั้งรถหมอและพยาบาลและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาควบคุมดูแลเกี่ยวกับการจัดการนี้ให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและปลอดภัยนั่นเองค่ะเผื่อมีการเกิดไฟไหม้หรือมีอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้นก็จะได้ช่วยกันทันท่วงทีค่ะไม่ว่าจะมีงานที่ไหนๆนะคะก็จะมีตำรวจมาควบคุมความเรียบร้อยแล้วก็จะมีรถดับเพลิงแล้วก็จะมีรถหมอรถพยาบาลมาพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่เขาก็จะมากันเตรียมพร้อมกันเอาไว้นั่นเองค่ะ ต่อนะคะ ลูกสาวถ่ายคลิปให้ค่ะเพื่อนๆ นี่แม่แล้วก็ในขณะที่เขาโชว์นี่ก็มีฝนตกมานิดๆนะคะ หน่อยก็ไปเดินหลบฝนอยู่ใต้อาคาร ส่วนลูกสาวก็มาถ่ายคลิปให้ค่ะ นี่เขาโชว์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้พยัญชนะทุกตัวก็มีไฟไหม้ไฟติดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่สวยงามยามค่ำคืนค่ะ แต่ก็เขาไม่ได้โชว์ยาวนานนะคะ เพื่อนๆ เขาโชว์แค่แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็หมดนะคะ นะถ้าเป็นแถวบ้านเราก็จะแถวเกาะเสม็ดนะคะ เวลาเพื่อนๆไปเที่ยวเอ่อไปเที่ยวเกาะเสม็ดนี่ก็จะมีการโชว์ไฟที่ชายหาดด้วยค่ะ นี่ คนที่เล่นไฟนะคะ คนที่โชว์ไฟเขาก็จะค่อยๆโชว์ไปเรื่อยๆค่ะ ภาพที่เพื่อนๆเห็นข้างหลังเป็นนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะ นี่ค่อยๆพ่นนะคะพ่นไปแล้วก็ไฟก็ติดไปตามที่เขาพ่นนะคะเพื่อนๆนี่สิ่งที่เขาดื่มไม่ใช่น้ำมันนะคะ น่าจะเป็นแอลกอฮอล์นะคะ แอลกอฮอล์ที่สามารถติดไฟได้นั่นเองค่ะ ชมความสวยงามไปเรื่อยๆนะคะ บรรยายไม่ถูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆชมไปเรื่อยๆนะคะ และนี่ก็เป็นวงดนตรีอีกวงหนึ่งนะคะ มาเล่นดนตรีสดๆให้ฟังเช่นกันค่ะ หน่อยเอาเสียงดนตรีออกนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องติดลิขสิทธิ์นั่นเองนะคะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆจากประเทศเยอรมนีนะคะ วันนี้หน่อยก็จะพาเพื่อนๆมาชมร้านนวดในประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นร้านนวดไทยนะคะ และก็เพื่อนๆจะได้เห็นบรรยากาศเห็นเตียงเลยนะคะ นี่เป็นประตูทางเข้า และนี่ก็เป็นเตียงสำหรับให้ลูกค้านอนนวดนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะมีดนตรีบรรเลงเบาๆ เป็นการผ่อนคลายรีแลกซ์ไปในตัวค่ะ ลูกค้าที่มานวดก็ส่วนมากนวดไปแล้วก็หลับไปนะคะเพื่อนๆ และนี่ก็เป็นบรรยากาศโต๊ะตรงที่นั่งต้อนรับแขกนะคะ วันนี้เราก็มากินสลัดโรลกันค่ะ เป็นสลัดโรลกุ้งและปูนะคะ ใบสลัดสีเขียวนี้เราปลูกเองค่ะ ตอนนี้เป็นหน้าร้อนเราปลูกสลัดเองในระเบียงนะคะ ปลอดภัยไร้สารค่ะ และก็น้ำจิ้มแซ่บๆนะคะ ตบท้ายด้วยชามะตูมแบบไทยๆค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราก็จะมาทำเมนู น้ำพริกนรกปลาทูน่านะคะ ส่วนผสมก็มีปลาทูน่าในน้ำมันนะคะ พริกแห้งแล้วก็หอมทอดกระเทียมสับนะคะ แล้วก็หอมสับ แล้วก็เราอยากจะใส่กากหมูนะคะ ด้วยความที่เราไม่มีกากหมูเราก็ใช้ไส้กรอกของฝรั่งแทนนะคะ อันเล็กๆเนี่ยค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะเพื่อนๆ เอาหอมกระเทียมพริกแห้งนะคะเพื่อนๆแล้วก็ไส้กรอกลงไปผัดให้หอมเลยนะคะอย่างจนหอมนะคะแล้วก็ใส่ปลาทูน่ากระป๋องหอมเจียวแล้วก็พริกป่นนะคะช่วงนี้เพื่อนๆก็ปรุงเครื่องตามใจชอบนะคะใส่เกลือน้ำปลาชูรสหรือว่าผงรสดีเอาที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะชอบแบบไหนปรุงรสตามใจของตัวเองเลยนะคะผัดจนแห้งแล้วก็เก็บไว้ให้เย็นเอาเข้ากระปุกเก็บไว้ได้นานค่ะเป็นน้ำพริกนรกสูตรต่างแดนสุดยอดเลยค่ะ